Linux ถือกำเนิดขึ้นในฟินแลนด์เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดย Linus Torvalds นักศึกษาวิชาภาควิทยาการคอมพิวเตอร์ Computer Science ในมหาวิทยาลัยเฮลซิงกิ ทอร์สเวิร์ธเห็นว่าระบบปฏิบัติการ Minix ที่เป็นระบบปฏิบัติการ Unix บน พี ซี ในขณะนั้น ซึ่งทำการพัฒนาโดยศาสตราจารย์แอนดรูว์ ทันเนนบราวน์ มีความสามารถไม่เพียงพอกับความต้องการ จึงได้เริ่มต้นทำการพัฒนาระบบ Unix ของตนเองขึ้นมา โดยจุดประสงค์อีกประการหนึ่งก็คือต้องการที่จะทำความเข้าใจวิชาระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ด้วย เมื่อเขาเริ่มพัฒนา Linux ไปช่วงหนึ่งแล้ว เขาก็ได้ทำการชักชวนให้นักพัฒนาโปรแกรมอื่นๆมาช่วยกันทำการพัฒนา Linux ซึ่งเป็นความร่วมมือส่วนใหญ่ก็จะเป็นความร่วมมือผ่านทางอินเทอร์เน็ต Linus จะเป็นคนรวบรวมโปรแกรมที่ผู้พัฒนาต่างๆได้ร่วมกันทำการพัฒนาขึ้นมา และแจกจ่ายให้ทดลองเพื่อใช้ทดสอบหาข้อบกพร่อง ที่น่าสนใจก็คืองานด้านต่างๆ เหล่านี้ที่ทำมาทั้งหมดนะครับ ที่สร้างระบบปฏิบัติการ โอ เอส ทั้งหมดนั้นไม่มีการคิดค่าตอบแทนหรือทำงานกันฟรีนั่นเอง ซึ่งเป็นการทำงานผ่านระบบเครือข่ายทั้งหมด ปัจจุบันเวอร์ชันล่าสุดของ Linux ที่ออกมาก็คือเวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุด ไอ สาม ข้อความบางส่วนจากหนังสือ Running Linux ของ Matt Wall and Lars Kaufman เนื่องจากเป็นระบบปฏิบัติการที่ฟรี คุณสามารถที่จะขอจากผู้ที่มี Linux หรือจะดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตได้ฟรี โดยที่ไม่มีการผิดกฎหมาย หรือว่ามีการต้องซื้อ license จึงทำให้มีผู้ใช้งานนิยมใช้กันมาก ทำให้ผู้นำ Linux นั้นสามารถที่จะนำไปแก้ไข แล้วก็ใช้งานบนโปรเซสเซอร์หรือว่า ซี พี ยู ตัวอื่น สามารถที่จะทำงานได้หลากหลายทั้ง Intel นะครับ Motorola Digital Alpha PowerPC ไปจนถึง SPARC ของ Sun นอกจากนี้มีผู้พัฒนาโปรแกรมนะครับ ออก patch อัปเดตกันมาอย่างมากมาย ทำให้มีประสิทธิภาพและคุณภาพสูงขึ้น Linux จึงเป็นระบบปฏิบัติการ สามสิบสอง บิตเต็มรูปแบบ สามารถที่จะดึงเอาพลังของเครื่องคอมพิวเตอร์มาใช้ได้อย่างเต็มกำลัง Linux ถูกพัฒนาจากผู้พัฒนานับร้อยทั่วโลก แต่ไลนัส ทอร์สเวิร์ธจะเป็นคนที่วางทิศทางในการพัฒนาด้วยตัวเอง มีคุณลักษณะที่คล้ายคลึงกับระบบ Unix เต็มรูปแบบ และรองรับการใช้งานของผู้ใช้งานอย่างหลากหลาย Linux มีระบบอินเทอร์เฟซแบบกราฟิกที่ชื่อว่า X Windows ซึ่งเป็นมาตรฐานของระบบ Unix โดยทั่วไป และสามารถใช้ Windows Management ได้หลายหลายชนิดตามความต้องการ นอกจากนี้ยังสนับสนุนโปรโตคอลแบบ ที ซี พี ไอ พี เอส แอล ไอ พี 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 และ ยู ยู ซี พี และรองรับโปรโตคอลอื่นๆอย่างมากมาย ผู้คนส่วนใหญ่นะครับชอบ Linux ด้วยความเป็นส่วนตัวเพราะมีความเร็ว สามารถที่เห็นการเปลี่ยนแปลงของตัว kernel และการพัฒนาโปรแกรมประยุกต์ใหม่ๆออกมาอย่างรวดเร็ว และสามารถที่จะแจกจ่ายใช้งานได้ฟรี ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่จะทำการศึกษาเกี่ยวกับระบบปฏิบัติการในระดับลึกไปจนถึง End User หรือผู้ใช้งานโดยทั่วไป สามารถที่จะนำเอา Linux มาทำประโยชน์ได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการ ระบบ Emulator และการพัฒนาแอปพลิเคชันลงไปบนตัว Linux อย่างเช่น Java เป็นต้น สำหรับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ